รถมินิคูเปอร์ วันนี้เข้ามาช่วงเย็นๆนะครับ มินิคูเปอร์ four wheel ด้วยนะครับตัวนี้ มาด้วยอาการเสียงดังด้านขวานะครับ ด้านขวาเสียงดังมากเวลาวิ่งขลุกขลัก แล้วก็ เลื้อยนะครับมีอาการเจอ คลื่นเจอหลุมมีอาการเลื้อยนะครับ มินิคูเปอร์ ของเสี่ยเจณอุดร ตัวนี้เป็น four wheel นะครับ วิ่ง four wheel ตลอดนะครับ รถรุ่นนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะครับสำหรับร้านนัดนะครับ ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยเท่าไหร่นะครับเพราะรถอาจจะใช้น้อยด้วยนะครับที่อุดรก็มีไม่กี่คัน ที่อุดรที่เห็นอยู่ไม่กี่คันนะครับที่ใช้อยู่นะครับ ก็ เสี่ยเจเป็น เจ้านี้เป็นลูกค้าประจำนะครับสำหรับลูกค้ารายนี้นะ เป็นลูกค้าประจำของนัด ยนตกิจนะครับ รถเบนซ์หนึ่งคันมาทำที่นี่นะครับแล้วก็ รถมินิแดงนะครับ รถมินิแดง รถมินิแดงคันหนึ่งก็มาทำที่นี่นะครับคันสวยๆสีแดงๆนะก็มาทำที่นี่เคยลงอยู่นะครับ เคยลงคลิปอยู่นะฮะ ก็ของเสี่ยเจนี่แหละครับแล้วก็ รถกระบะสองคันนะครับที่มาทำที่นี่นะ มีเบนซ์คันหนึ่งกระบะสองคัน มินิ ออสตินคันหนึ่งแล้วก็มีมินิคูเปอร์คันนี้นะฮะที่มาทำนะครับ สำหรับลูกค้ารายนี้นะฮะ ก็มาทั้งหมดนะครับ รถทั้งหมดก็มาทำที่นี่ทั้งหมดนะครับ วันนี้เช็คออกมาแล้วนะครับมี ลูกหมากแหลกสองตัวคันชักสองตัวแล้วก็ลูกหมากกันโคลงสองตัวนะครับมีแค่นี้นะครับไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ นี่นะครับลูกหมากกันโคลง ลูกหมากกันโคลงออกมาแล้ว นี่นะครับ ขณะนี้ไม่ยังไม่ดังนะครับตัวนี้ยังไม่ดังมากนะครับ สำหรับตัวนี้ยังไม่ดังมากนะครับ แต่มันดังมาจากส่วนอื่นด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ แต่ตัวนี้เอ่อ ก็ แต่ตัวนี้ก็การทรงตัวไม่ค่อยดีแล้วนะครับ มาแล้ว คันชักออกมาแล้วกับลูกหมากแหลกนะครับ ลูกหมากแหลกออกมาแล้ว นี่นะครับ ออกมาแล้วเรียบร้อย นี่นะครับออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกหมากกันโครงสองคันชักสองตัว ลูกหมากแหลกสองตัวนะครับออกมาแล้วเรียบร้อยสำหรับมินิคันนี้นะฮะ ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เตรียมจัดอะไรนะครับ เช้ามาช่วงเช้าๆนะครับ ช่างโจ้ประกอบไปแล้วนะครับลูกหมาก ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักนะครับ ช่างโจ้ประกอบไปเรียบร้อยแล้วข้างหนึ่งนะฮะข้างขวานะครับ ด้านขวาประกอบไปเรียบร้อยแล้ว ช่างโจ้ตื่นเช้ามาเช้าทำงานทำงานไวนะ มาดูทางด้านซ้ายนะครับ มาดูทางด้านซ้าย ด้านซ้ายก็ใส่แล้วนะลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักนะครับ เหลือลูกหมากกันโครงทั้งสองข้างนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับคันนี้ เพราะอย่างที่บอกนะครับไม่มีอะไรเยอะ อาการยังไม่ออกเยอะ เออ รถยังใช้ได้ดี อยู่นะฮะ บางคนบางคันก็นึกไม่ออกหรอกครับ บางคนบางคันยังไม่ทำนะฮะ แต่นี้พอมีเสียงนะครับ เจ้าของรถลูกค้ารายนี้ ก็ มีเสียงไม่ได้นะฮะมีเสียงรถทุกคันเที่ยวมาซ่อมที่นี่ก็ ส่วนมากจะ วิ่งเงียบกริบทุกคันนะฮะ เพราะก็แก๊กๆไม่ได้นะแต่แกโทรมาปรึกษาเลยนะ <laughs> โทรมาปรึกษาโทรมาถามดู นะครับ มินิ คูเปอร์รุ่นนี้ อยู่ที่อุดรก็มีไม่กี่คันนะครับ ที่อุดรก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับมินิ คูเปอร์รุ่นนี้ มีไม่เยอะไม่เยอะ ถ้าจะนับคันได้น่าจะสิบกว่าคันประมาณนี้แหละ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะ ดูแล้วขับสี่นะฮะขับสี่ใช้ดีเซล ใช้น้ำมันดีเซล วิ่งดีนะครับวิ่งดีออกตัวดีมากไม่เหมือนดีเซลเลยนะ ออกตัวเหมือนกับ เอ่อเหมือนกับรถเบนซินนะออกตัวพูดปาดดีมาก แต่คันเล็กๆแต่เป็นโฟนะขับโฟ ขับสี่ตลอดนะครับ โอ้โหด้านหลังกินยาง ถึงลวดแล้วนะครับ แสดงว่าช่างตั้งศูนย์ ไม่ได้ดูว่ามีที่ปรับนะครับด้านหลัง ด้านหลังมันจะมีที่ปรับ ปรับระดับน้ำนะ ระดับน้ำของล้อนะครับ ทำช่วงล่างเสร็จก็จะไปทำ ไปเปลี่ยนยางนะครับ ทำช่วงล่างเสร็จแกจะไปทำยางเปลี่ยนยางสี่เส้น เปลี่ยนยางทั้งสี่เส้นเลยนะครับ มาอีกที่ใส่เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักลูกหมากกันโคง ใส่เรียบร้อยไปแล้ว มีทำสลักเบรกหน่อยหนึ่งนะ ทำสลักเบรกตัวนี้ ทั้งสองตัวนะครับ กลัวมันดังกลัวมันดังถอดออกมาขัด ถอดออกมาขัดสนิมนะครับขัดสนิมแล้วก็ ใส่โอลิงเข้าไปนะ สลักเบรก ทั้งสองข้าง นะครับ สลักเบรกตัวนี้นะทั้งสองข้าง แล้วก็ ฝั่งด้านซ้ายก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลงมาตั้งศูนย์ตั้งล้อนะครับ เดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาแล้วนะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกนะครับ รถลูกค้าไม่ค่อยได้ล้าง ก็อาจจะลุยๆหน่อยนึงนะ จริงๆลูกค้ามีรถหลายคันครับก็เลยใช้ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะ ช่วงลงช่วงล่างยังโอเคอยู่ ยังดีอยู่เครื่องเครื่องก็ยังไม่เคยทำนะครับตั้งแต่ซื้อมา มาถอยมาเลย ตอนนี้กำลังตั้งศูนย์ตั้งล้อนะครับ ลงมาข้างล่างเสร็จแล้วนะ กำลังตั้งศูนย์ตั้งล้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มินิ คูเปอร์คันนี้ ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งพวงมาลัยวิ่งตรง นิ่งกริบ เสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหายหมดแล้วนะฮะ คันนี้ไม่เยอะนะฮะมีลูกหมากกันชักลูกหมากแหลก ลูกหมากกันโคลงอย่างละสองตัวนะฮะ แล้วก็ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งพวงมาลัยใหม่นะ มาด้วยอาการไม่เยอะ ลูกหมากหลวมนะครับ ตั้งศูนย์ไม่ได้นะก็เลยต้องกลับมานะฮะก็เลยมาใช้บริการ สำหรับลูกค้าประจำรายนี้นะฮะ วิ่งเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะฮะวิ่งทางขลุกขลักนะครับแล้วก็ วิ่งทางตรงเจอขึ้นเส้นถนนนะครับ มีอาการแวบๆขึ้นพวงมาลัยนะฮะณตอนนี้ซ่อมเสร็จสับเรียบร้อยนิ่งกริบนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามณัฐยนตกิจอุดรธานี หรือ ณัฐลูกหมากยนต์นะครับช่อง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ